ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ต้อมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับต้อมในช่องต้อมกินลำกันอีกแล้ว มาพบกับต้อมคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารัก เพิ่มเติมคือความอ้วน วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆกินนะคะ มาม่า เผ็ดเกาหลีเอาไม่ใช่มาม่า โอเคไข่เค็ม แล้วก็มาม่านิชชินเผ็ดคูณ2 <laughs> มีคนเอาชามมาส่งให้ค่ะ ต้อมจะกิน2สูตรนะคะวันนี้ แล้วก็มีไข่ดาว แล้วก็มีต้อมไม่มีกิมจินะคะเพื่อนๆ แต่มีผักกาดดอง ชิมก่อน กรุบๆค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มกินมาม่ากันนะคะ ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของต้อมค่ะ เรามาลงมือกินกันเลยค่ะ วันนี้มากินนอกบ้านจะมีเสียงไก่หน่อยนะคะ เรามาลงมือเลย มีมาม่า ต้อมจะชิมมาม่าไข่เค็มก่อนนะคะ มาม่าโอเคไข่เค็ม กลมกล่อมค่ะ พริกแห้ง เผ็ดค่ะ ไข่ดาวค่ะ กับมาม่านิชชิน เผ็ดคูณ2 ไข่ดาวก่อนดีกว่านะคะ ผักกาดดองค่ะ เผ็ดค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ด เอารสนี้ไปทานได้เลยนี่ พริกแห้ง ผักกาดดอง แซ่บค่ะ มาค่ะ มะเขือเทศค่ะ มากินกับต้อมนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนเลยค่ะ เผ็ดค่ะ เผ็ดค่ะ ไข่ดาวนะคะ มาค่ะ วันนี้เราเป็นสาวเกาหลี1วันนะคะ Korea style <laughs> นิชชินนะคะเพื่อนๆ เผ็ดคูณ2ไม่ค่อยเผ็ดมากค่ะ ทานเผ็ดมากก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ปวดท้อง เอาแค่นี้พอ ราชินีค่ะ อร่อย จะมีเสียงรถหน่อยนะคะ เราออกมากินนอกบ้านค่ะเพื่อนๆวันนี้ มีแครอท รสไข่เค็มอร่อยค่ะ มันจะมันๆ หอมไข่เค็ม ผักกาดดอง ตานกพิราบ แล้วก็เนี่ย พริก แขกไม่ได้รับเชิญค่ะ ฝูงบินต่ำ ว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดนะคะ วันนี้วันหยุดค่ะเพื่อนๆ ออกมากินนอกบ้านไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ คำสุดท้ายนะคะ ต้อมจะกินคำใหญ่ๆ ไหน นี่ ค่ะ กิมจิไทยค่ะ <laughs> เผ็ดมาก แต่ก็พอทนได้นะคะ ไม่เหมือนคุณสาม ไม่เหมือนมาม่ามาเล ต้อมอิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่ต้อมกินนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ต้อมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆของต้อมขอให้เพื่อนมีความสุขทุกๆคนนะคะ ประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ บ๊ายบาย สรังอโย รักนะจุ๊บๆ วันนี้เราเป็นสาวเกาหลี